สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมโรงผึ่งแมคคาเดเมียนะคะ ที่ Mac P.Y. นะคะ เราจะมีโรงผึ่งอยู่ตรงนี้ เราจะมีแมคคาเดเมียที่ผึ่งเอาไว้ประมาณ 7-8 ตันนะคะ ที่อยู่บนพื้นตรงนี้นะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ของเราบ้างนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้าง กว่าจะมาเป็นโรงผึ่ง กว่าจะมาอยู่ในโรงผึ่งได้แมคคาเดเมียจะมีลูกเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือลูกเขียวใหญ่เลยนะคะนะ แล้วก็เมื่อเรากระเทาะเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้นะคะ ที่ดิฉันจะเอามานำเสนอก็คือตัวกะลาแมคคาเดเมียเป็นแบบนี้นะคะนะ ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อในแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเรากระเทาะมาเป็นเนื้อในแบบนี้ปุ๊บเราจะทำมันยังไง เราใช้นิ้วโป้งของเราแกะแค่ปลายตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็จะได้ทาน อร่อยมากเลยค่ะ ใหม่สดกรอบเลยนะคะ ส่วนตัวเปลือกตัวนี้นะคะ เราไม่ทิ้ง เรามาทำอะไรบ้าง เอามาแปรสภาพนะคะ เป็นกำมันเอ้ยเป็นถ่านดูดกลิ่นนะคะ ตัวนี้ไว้ถ่านดูดกลิ่นที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมาก ดูดดีสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณนะคะ